โอเค ผมว่าเสียงมันเยี่ยมยอดไปเลยนะ ในราคาเนี่ย ราคาเท่าไหร่
สี่พันห้า
วันนี้ช่วงนี้นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท
ส่งฟรี
อีก ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ไหม เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ แล้ว
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้สวัสดีครับ วันนี้มีไมค์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าของ DE ACOUSTIC จริงๆแล้วมันใช่โปรของโปรยูโรเทคป่ะ ไม่กล้าพูดเต็มปากนะ เดี๋ยวเขาไปตัดต่อเอานะครับเพราะว่าไมค์รุ่นเปลี่ยนคลื่นได้ของโปรยูโรเทคจะเป็นตองแปดใช่ป่ะ แต่ตรงเนี้ยตองแปดหาซื้อไม่ได้แล้ว จะเป็น DE ACOUSTIC มาแทนนะครับ ชื่อรุ่น KV ห้าพัน นะครับ ในกล่องก็จะมีไมค์ที่ผมพูดเนี่ยสองตัวนะครับ สามารถเปลี่ยนคลื่นได้นะครับ แล้วก็มีตัวกันกลิ้งสองรูปแบบนะครับ ใส่ที่ตะกร้อไมค์ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ที่ด้ามไมค์ได้นะครับ กล่องก็แพ็กเกจมาอย่างสวยงามนะ ดูดิ แพ็กเกจจิ้งสวยงามนะครับ กล่องประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมลองร้องเพลงแล้วผมว่าเสียงมันดีมากเลยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนคลื่นได้นะ มีสองไมค์ตัวนี้ลูกค้าอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละ เขาเอา เขาต้องการไมค์ลอย แล้วก็ processor ตัวนี้เห็นไหมเขาซื้อ processor ผม ไมค์ลอยผม ก็ให้ผมจัดใส่ rack ให้เขาเลย เขาก็เตรียมชุดพวกนี้มานะครับ ชุดของเขาเองเลยนี่ครับ มิกเซอร์ของเขานะครับ วันนี้เขามาซื้อ processor วันนี้ ดี บี เอ สองศูนย์ พี กับไมค์ลอย ก็ถือโอกาสรีวิวไมค์ลอยเลยตัวนี้นะครับ KV ห้าพัน นะครับ ของ DE ACOUSTIC นะครับ KV ห้าพัน ในจอบอกอะไรบ้าง เห็นปะในจอ จะบอกสัญญาณ อาร์ เอฟ ก็คือเราเปิดไมค์นะครับ แล้วก็นี่ครับ ดิฟ เดฟ นะครับ ก็จะเป็นตัวสัญญาณที่เราพูดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็จะบอกสัญญาณแบตเตอรี่นะครับ ก็คือว่าเวลาแบตในตัวไมค์อ่ะเริ่มใกล้หมดเลเวลไมค์อ่าเลเวลแบตเตอรี่ก็จะต่ำลงนะครับ ทั้งสองตัวเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองร้องเพลงให้ฟังนะครับ สักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ร้องเพลงนี้แหละ แต่ผมว่าเสียงมันใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม เช็ค one two เช็ค เช็ค one two สวัสดีครับแม้ชีวิตได้ผ่ เลยไว้แห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนนี้ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ
กล่องกล่องมาวาง
ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกชีวิต เพราะใจนำพำเพลอ หาห่วงให้เจอก็เป็นสุข ร้องเพลงเสียงเพราะมากเลยนะ คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนละวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล โอเค ผมว่าเสียงมันเยี่ยมยอดไปเลยนะ ในราคาเนี่ย ราคาเท่าไหร่
สี่พันห้า
วันนี้ช่วงนี้นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท
ส่งฟรี
อีก ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ไหม เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับเท่าไหร่
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้ เสียงมี <coughs> เสียงมันมีแบบเหมือนไมค์แบรนด์ดังเลยนะครับ ผม
อืม
ผมเคยใช้ไมค์ราคาหมื่นกว่าบาทก็เสียงประมาณนี้เลยนะครับ ของที่ผมใช้อยู่ก็สู้อันนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยลูกค้าไปเอาตู้ลำโพงมาให้จูนอยู่นะครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวเลยนะครับนะลูกค้าซื้อ processor ผมเนี่ยนอกนอกเรื่องนิดนึง ถ้าซื้อ Marani ที พี เอ สองหกศูนย์ พี หรือว่า processor รุ่นใดก็ได้ของผม เอาตู้ลำโพงเสียงกลางที่ใช้งานมาหนึ่งใบ ผมจูนให้ฟรีนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ซื้อ processor ผมก็กำลังกลับไปเอาตู้ลำโพงอยู่นะครับ แล้วก็อยากได้ไมค์ที่เปลี่ยนคลื่นได้ ผมก็จัดตัวนี้ให้เขานะครับ เสียงดีมากเลยนะครับนะประมาณนี้ก็ใส่ rack ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่าแอมมันก็ใช้เป็นสี่ channel ตัวเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับไมค์ลอยนะครับ เป็นไมค์ลอย ผมวัดระยะแล้วได้ไกลมากนะครับ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเมตร ขึ้นอยู่กับว่ามีอะไรกั้นไหมนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่โล่งผมว่าได้ประมาณร้อยเมตรเลยนะครับ ประมาณนี้ ระยะหวังผลก็ เจ็ดสิบ เมตร ถึง แปดสิบ เมตรนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ สั่งได้นะครับ สั่งที่เบอร์โทรด้านล่างวิดีโอเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับผม ก็การใช้งานการจูนคลื่นก็ไม่ยากนะครับ มีวิดีโอรีวิวใน YouTube เยอะนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปนึงแบบรีวิวแบบละเอียดอีกทีหนึ่งพอดีว่าตอนนี้เราเร่งรีบเดี๋ยวก็จับใส่ rack นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ